สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมความงามของปราสาทหินสระกำแพงใหญ่หรือว่าวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งเป็นปราสาทหินโบราณที่มีความสวยงามมากๆนะครับเป็นปราสาทหินโบราณในยุค สมัยก่อนนะครับซึ่งใน กลางพุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปชมบรรยากาศของตัวปราสาทนะครับ เราจะไป ทราบประวัติคร่าวๆของปราสาทหินสระกำแพงใหญ่กันนะครับ สำหรับประวัติของปราสาทหินสระกำแพงใหญ่นะครับปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ก็ตั้งอยู่ที่บ้านสระกำแพงใหญ่ ตำบลสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีองค์ประกอบสำคัญของโบราณสถานก็คือหนึ่งปราสาทประธานหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก่อด้วยหินทรายและอิฐมีปราสาทสามองค์ตั้งอยู่บนฐานหินเดียวกันลักษณะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมหรือว่าย่อเกตนะครับมีมุกยื่นออกมาทางด้านทิศตะวันออกสลักทับหลังเกี่ยวกับเทพในศาสนาฮินดูสอง กำแพงโคปุระมีทางเข้าทางด้านทิศตะวันออกสลักทับหลังที่เกี่ยวกับเทพในศาสนาฮินดูแล้วก็สามบรรณาลัยมีสองหลังตั้งอยู่ภายในบริเวณ กำแพงทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อเป็นมุกยื่นออกมานะครับสี่บารายรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เรียกว่าสระกำแพง กำหนดอายุ สมัยคลังต่อกับปาปวนหรือประมาณกลางพุทธศตวรรษที่สิบหกไปจนถึงพุทธศตวรรษที่สิบหกตอนปลายนะครับที่นี่ก็ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทราบความเป็นมาคร่าวๆนะครับเราจะไปชมปราสาทหินสระกำแพงใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ในวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปชมทางด้านหน้าปราสาทนะครับ ภายในวัดสระกำแพงใหญ่ก็มีร้านค้าร้านขายอาหารบริการขายอาหารเครื่องดื่มกันเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีร้านค้าร้านขายนะครับ ก็ท่านใดมาเที่ยวหิวข้าวหิวน้ำก็แวะไปได้นะครับก็แนะนำว่าควรสอบถามราคาก่อนนะครับ เพราะว่าบางอย่างอาจจะมีราคาแพงกว่า ร้านข้างนอกนะครับให้สอบถามราคาก่อนนะครับก่อนที่จะหยิบครับอ่ะไปชมตัวปราสาทหินสระกำแพงใหญ่กันนะครับทีนี้ ซึ่งก็ถือว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปชม ภายในบริเวณของตัว ตัวปราสาทหินเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระอุโบสถที่สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมดูครับ สวยงามแล้วก็วิจิตรมากๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาขึ้นนะครับตรงนี้ ระเบียบของการเข้าชมโบราณสถานนะครับ Regulation for visitor นะครับ กรุณาแต่งกายอย่างสุภาพนะครับ Please dress politely นะครับ แล้วก็ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ หรือว่า no smoking นะครับ ห้ามปีนป่ายโบราณสถาน no climbing นะครับ แล้วก็ ห้ามทิ้งขยะสิ่งสกปรก keep clean ห้ามขีดเขียน no scratching กรุณาอย่าส่งเสียงดัง keep quiet นะครับ ห้ามบินโดรน no drone zone นะครับ ห้ามใช้อากาศยานไร้คนขับ หรือว่าโดรนนะครับ บันทึกภาพในเขตโบราณสถานก่อนได้รับอนุญาตนะครับ โดยสำนัก ศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมาเขียนไว้ประกาศไว้นะครับ ทางด้านโน้นนะครับ ถ้าจะไปกราบสรีระของหลวงปู่เครื่องก็ไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม ปราสาทกันนะครับ ปราสาทหินนะครับ มาดูความยิ่งใหญ่อลังการ ของปราสาทหินสระกำแพงใหญ่นะครับ โบราณสถานในจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ ซึ่งปราสาทหินแห่งนี้ ก็ตั้งอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูครับสวยงามมากๆครับ สวยงามครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ผมก็ทึ่งในความสามารถของคนโบราณนะครับ ซึ่ง ก้อนหินแต่ละก้อนนั้นใหญ่มหึมาแล้วก็หนักมากๆนะครับ ไม่รู้เขายกขึ้นได้ยังไงนะครับ มีท่านใดสงสัยเหมือนผมไหมครับว่า คนโบราณเนี่ยเขายกหินก้อนใหญ่ๆแบบนี้ ขึ้นมา นี่เรียบด้วยนะครับ คือหมายความว่าเขาตัด ตัดหินแล้วก็ยกขึ้นมา มาวางใส่กันแล้วก็เป็นแนวเดียวกันเลยนะครับ แบบ เหมือน มีระดับน้ำเหมือนมีอะไรให้แบบเรียบดีเลยนะครับ ก็คือ เหมือนมีเครื่องมือสมัยใหม่นะครับ แต่นี่เป็นปราสาทหินโบราณที่เขาสร้างไว้ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ คุณผู้ชมก็ นึกกันดูนะครับ นานแค่ไหนนะครับ พุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับ คุณผู้ชมครับโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับคุณผู้ชม นี่ครับโผล่ออกมาทางด้านนี้นะครับ ก็ จะเห็น ทางด้านด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปราสาทที่อยู่ในบริเวณของตัวปราสาทหลังใหญ่นี้นะครับคุณผู้ชม ทางด้านโน้นก็เป็นรูปปั้นของหลวงปู่เครื่องนะครับ ก็สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับดู ก้อนหินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ผมทึ่งในความสามารถของคนโบราณนะครับ ที่เขาสามารถ ตัดหินแล้วก็ยกหิน มาสร้างเป็นปราสาทหินได้แบบนี้นะครับ ซึ่งในสมัยก่อน ไม่มีเครนยกแน่นอนนะครับ ไม่มีเครนไม่มีรถ แทรกเตอร์ ไม่มีรถ อะไรล่ะครับ รถไถนาหรือรถอะไรที่มันสามารถรถเครนที่มันยกหินหนักๆได้ หรือรถ เกรดรถไถนาที่มันสามารถที่จะมาเป็นเครื่องทุ่นแรงได้นะครับ นี่ครับดูก้อนหินก้อนใหญ่มหึมาเลยนะครับ โอ้โหทึ่งในความสามารถของคนโบราณจริงๆครับ คนในสมัยก่อนนะครับ ผมทึ่งนะครับ อันนี้เป็น อ่าอิฐนะครับ คือมีการบูรณะนะครับ มีการบูรณะแล้วก็เอาหิน อ่าเขาเรียกอะไรนะครับ เอาอิฐนะครับ เอาอิฐแดงมาซ่อมมาซ่อมแซมนะครับ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงถ้าเป็น อิฐของโบราณโดยแท้เนี่ยมันจะต้องเป็นสีดำๆเหมือนเหมือนหินแบบนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ แต่นี้มีการบูรณะนะครับ มีการบูรณะใหม่นะครับ ก็เอา เอาอิฐแดงนะครับ มาใส่บูรณะก็เลยเป็นคนละสีกับสีดำนะครับ ซึ่ง ผมว่านะครับถ้ามันเป็นสีดำสีเดียวกันกลมกลืนนี่มันจะสวยแล้วก็น่าเกรงขามแล้วก็แบบ เขาเรียกอะไรครับ มันจะกลมกลืนกันมากนะครับนี่ครับ อิฐแดงที่ ผู้ที่นำมาบูรณะเจ้าหน้าที่นำมาบูรณะนะครับ มันไม่เข้ากับอิฐ ก้อนใหญ่ๆที่มันเป็นสีดำนะครับ ผมว่าถ้าเป็นสีเดียวกันนี่จะ น่าดูชมแล้วก็สวยงามมากกว่านี้นะครับ นี่ครับคือความยิ่งใหญ่ของปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านใดที่จะมาเที่ยวนะครับก็ มาได้ง่าย ๆเลยนะครับ ทั้งทาง รถยนต์โดยสารแล้วก็รถไฟนะครับ เพราะว่าที่อำเภออุทุมพรพิสัยมีรถไฟวิ่งถึงเลยนะครับ ลงรถไฟก็เหมามอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือรถสามล้อปั่นมาได้เลยนะครับ หรือจะขับรถส่วนตัวมา ก็ยิ่งสะดวกนะครับ ตรงบริเวณเสาแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ามีเขาเรียกว่า รอยสลักนะครับ เป็นการสลักอักษร ขอมโบราณนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองลองพิจารณาอ่านดูนะครับ ว่า จะอ่านได้ไหมนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอะไรครับ มัน เป็นตัวอักษรขอมนะครับ ขออภัยครับอ่านไม่ได้นะครับ มันไม่ คือไม่คล้ายตัวไทยเออตัวนี้คล้ายอยู่นะครับ ยา ยาตึก หัง หังครมอะไรก็ไม่รู้ละครับนี่อ่ะ แต่ก็คล้ายๆอักษรไทยอยู่มีมีบ้างนะครับ ที่คล้ายๆนะครับ อ่านี่อย่างเช่นนี้คล้ายๆยอยักษ์นะครับ อันนี้ อันนี้ก็คล้ายๆสระอำนะครับที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็น ตัวอักษรที่สลักไว้นะครับ เจ้าหน้าที่จะต้อง นำกระจกมา ขันน็อตแล้วก็ปิดทับไว้เลยนะครับเนื่องจากว่า เคยมีนักท่องเที่ยวมือบอนนะครับเอาปากกาเมจิกนะครับมาเขียนทับมาอะไรต้องมาลบแล้วกลัวมันจะเสียหายนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เลย นำกระจกนะครับมา ปิดทับเลยถือว่าดีมากๆนะครับนี่ครับกระจก ขันน็อตปิดทับเลยนะครับนี่คือ ตัวอักษรที่สลักไว้บนก้อนหินขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการนะครับสำหรับ ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆครับ เอาเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปชมบรรยากาศ ภายในพระอุโบสถกันต่อนะครับตรงนี้สวยงามมากๆครับ นี่ครับสวยงามนะครับดูครับ ทางด้านโน้นก็มี พระนะครับให้ใส่บาตรนะครับน่าจะเป็นร้อยรูปหรือพันรูปนี่แหละครับทางด้านโน้นนะครับซึ่ง น่าสนใจมากๆนะครับผมได้เดินไปสำรวจมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ เชิญกราบขอพรนะครับใน พระประธานในพระอุโบสถนะครับ ก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ เดี๋ยวขอ พาทุกท่านมาทางด้านนี้นะครับมาชมทางด้านนี้
เตสังอุปาทเวนาคาตยังขภูตานังปาปะกา
โอ้สวยงามครับคุณผู้ชมครับดูครับ
ทิวารณาปริตัสสานุภาเวนะ ปัตตวาเน สัง อุปัฏฐเว
ก็เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีที่ให้ทำบุญหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมหรือ อ่าใส่บาตร พระหนึ่งพันรูปอะไรประมาณนี้นะครับอยู่ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็พระประธานนะครับเดี๋ยวจะพา ทุกท่านขึ้นไปกราบพระประธานกันครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ วัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือพระ ประธานที่สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชม สาธุสาธุสาธุ วันนี้ลูกหลานแวะมาทำบุญแล้วก็มาทำคลิป จาก YouTube ช่อง Sisaket Channel แล้วผมก็เดินออกมาทางด้านนอกนะครับนี่ครับคุณผู้ชมร้านค้าร้านขาย ก็เยอะทีเดียวครับ หิวข้าวหิวน้ำก็ แวะได้เลยนะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ